สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตามคำสัญญานะคะ วันนี้ตื่นเช้าแล้วนะคะ ตื่นเช้าวันนี้ก็ ตอนนี้ก็ตีตีสี่แล้วนะคะ ตามคำสัญญาว่าเราจะมารีวิวกาแฟ เอส พลัส นะคะ นี่จะมารีวิวกาแฟ เอส พลัส ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตื่นเช้ามาเสียงก็จะแหบๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาทานคอลลาเจนเอนไซม์แล้วก็กาแฟกันนะคะ นี่ กาแฟนะคะเนี่ยยังไม่ได้แกะสักกล่องสักซองเลยนะคะ นะคะ กาแฟจริงๆเป็นคนไม่ชอบดื่มกาแฟนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ชอบดื่มนะคะ แต่วันนี้จะลองทาน เอส พลัส ดูนะคะ เพื่อจะได้มีหุ่นที่เฟิร์มกระชับนะคะ แล้วส่วนแก้วนี้จะเป็นนี้นะคะ คอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนบวกกับเอนไซม์นะคะ ของโบตพีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆโหจะหมดแล้วอ่ะนะคะจะหมดแล้วอ่ะ เหลือก้นถุงแล้วอ่ะ จริงๆน่าจะดื่มทุกชงดื่มทุกเช้านะคะ นี่วันละสองช้อน แต่อันนี้มันจะหมดแล้ว เทหมดเลยดีกว่าเนาะ เทหมดเลยนะคะ เทหมดเลยหมดหรือยัง เสียดายหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลยนะคะ ตัวนี้ โอเค เติมน้ำร้อนนะคะ คนก่อนน้ำมันร้อนเกินไปเรา เราต้องการที่จะดื่มเลยอ่ะ เราก็เติมน้ำเย็นค่ะ เติมน้ำเปล่าธรรมดานะคะทุกคน โอเค กาแฟ รสชาติหอมหอมกรุ่นนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ กาแฟ ร้อนไหม <laughs> ให้ลองชิมนะคะ รสชาติก็ ถามว่าอร่อย อร่อยไหม ก็ ก็อร่อย แต่ โดย โดยส่วนตัวเราเป็นคนไม่ชอบดื่มกาแฟไง ก็เลยไม่ค่อย กับกาแฟเท่าไหร่ แต่ว่าถ้า ถ้าบางคนชอบดื่มกาแฟก็คือ ต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ นี่ เอนไซม์ตัวนี้ เอ้ย เอนไซม์ กาแฟ เอส พลัส ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดื่มกาแฟกัน ทีเดียวเลยนะ มันร้อน สำหรับคนไม่ชอบทานกาแฟก็ดื่ม ดื่มง่ายนะคะ ดื่มง่ายดี โอเค ใช้ได้ค่ะ สำหรับ คนที่ไม่ชอบทานไง แบบเราอะเราไม่ชอบ เราไม่ค่อยชอบทานไง มา ไปเราทาน คอลลาเจนเอนไซม์กันค่ะ วันนี้เราทานกาแฟ กับคอลลาเจนนะคะ ถ้าตื่นเช้า เช้าเช้าแบบนี้นางจะทานตัวนี้ด้วยค่ะ วิตามินซีนะคะ โกซีของ บัตเตอร์พีเหมือนกันนะคะ ตอนตื่นเช้ามาก็คือ ท้องว่างเราก็ทานเลยนะคะ สองเม็ด อันนี้ก็จะหมดแล้วอ่ะ จะหมดแล้วอ่ะ เนี่ย เหลือแค่นี้เองเหรอ เหลือสามเม็ดเอง ซองหนึ่งมีห้าสิบเม็ดนะคะ ทานแบบ ทานดีมาก แล้วก็นี่ ตื่นเช้าช้าแบบนี้นะคะ วอเตอร์พีด้วยค่ะ สองแคปซูล นะคะ วอเตอร์พีก็ นี่นะคะ เหมือนนมเลยค่ะ สีเหมือนนมเลยเนาะ ใครอยากผิวดีผิวสวยนะคะ แนะนำเลยค่ะ คอลลาเจนนะคะ ตัวนี้ทานแล้วผิวรู้สึกว่าผิวจะดีขึ้น จริงๆไม่ใช่คนขาวไง แต่แบบว่า ผิวมันไม่สม่ำเสมอกันค่ะ แขนตรงเนี้ย ไม่เสมอกัน แต่พอทานตัวนี้ก็ทานมาสามเดือนกว่าแล้วเนาะ รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ มันดีขึ้นผิวมันเนียน มันลื่นขึ้น มันเนียนขึ้นอะ ลองเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าก็ก็ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ มันก็เลยแบบว่า เราเพิ่งเริ่มทานเนาะ มันก็ยังผลยังไม่แตกต่าง ก็ทานไปเรื่อยๆค่ะ ทานไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ เพราะตอน เพราะ เอ่อ คอลลาเจนตัวนี้ก็สกัดมาจากปลาน้ำลึกนะคะ แล้วก็เอนไซม์ก็สกัดมา เอ่อ จากธัญพืชต่างๆนะคะ เพื่อนๆ ก็คือผลิตภัณฑ์ของโปรตพีก็คือ นางทานทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> นะคะ อ่ะ รีบทานแล้วค่ะ จะออกไปตลาดแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวดื่มน้ำ วันหนึ่งดื่มน้ำให้ได้สัก อย่างน้อยวันละแปดแก้วนะ แปดแก้ว นะคะ สุขภาพจะได้ ได้ดีนะคะ เมื่อก่อนเป็นคนดื่มน้ำน้อยมาก ไม่ค่อยดื่มน้ำอ่ะ ขี้เกียจไปฉี่ ก็เลยไม่อยากดื่มเยอะ แต่ตอนนี้ต้องดื่มเยอะๆนะคะ ยังยังร้อน ดื่มน้ำอุ่นนะคะ ดื่มน้ำอุ่นตอนเช้าๆโอเคไหม โอเคแล้วนะคะ ตามสัญญานะคะ วันนี้ก็นี่ มารีวิว กาแฟ เอส พลัส นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้เลยนะคะ ก็อร่อยนะคะ อร่อย อร่อย ทานง่ายดีสำหรับ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานกาแฟก็ทานได้ นางก็ไม่ชอบทานกาแฟนะคะ แต่ก็ทานไปแล้วก็โอเค ทานได้ รสชาติดี มันกลมกล่อมดีนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ นี่ กล่องม่วงๆนี้นะคะ เอส Plus Coffee นะคะ นี่นะคะ สนใจนะคะ อยากได้ อยาก อยากลองดูนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ นี่กล่องเนี้ย สิบเจ็ดซอง สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ โอเค หรือว่าใครอยากจะ ลองทานนะคะ เนี่ย คอลลาเจนนะคะ คอลลาเจน เอนไซม์นะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ ทานได้เลย นี่ แล้วก็มีโปรตีน โปรตีนนี่ ขาดไม่ได้เลยตัว พระเอกของงานนะคะ โปรตีนบัตเตอร์พีนะคะ แล้วก็นี่ เห็นไหม ดูนะคะ นี่ วิตามินซีนะคะ นี่น้องทานอยู่แค่นี้แหละค่ะ นะคะ สนใจ ทักมาได้เลยนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ <laughs> โอเค นะคะ เดี๋ยวต้องออกไปตลาดแล้วนะคะ เพราะว่าสายแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวคุณสานะคะ คุณสาจะจะนั่งหงิกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูไอ้นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ใหม่ยังไม่ได้แกะนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนนี่ คอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนจะเป็นตัวนี้ แล้วก็นี่ อันนี้จะเป็น เอนไซม์นะคะ เอนไซม์นี่ สองตัวนี้ก็คือ เขาจะมาคู่กันนะคะ เราทาน ตัวละหนึ่งช้อนนะคะ แต่ว่านางจะเทผสมกัน แล้วก็เขย่าเขย่าให้มันเข้ากันนะคะ ก็คือทาน ใส่เป็นแบบนี้เลยสองช้อนนะคะ ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เพื่อผิวพรรณจะได้ดีขึ้น ตอนนี้ก็ ยังไม่ดีขึ้นเยอะ แต่ว่ารู้ความรู้สึกตัวเองก็คือดีขึ้นพอสมควรนะคะ จากคนที่แบบผิวแบบกระดำกระด่างนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสม่ำเสมอ เริ่มที่จะเนียน เริ่มที่จะใสขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ใครสนใจนะคะ อยากลองดูก็นี่เซตนี้เลยค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป ตลาดแล้ว เราต้องไปขายของนะคะ เราตื่นเช้าอย่างนี้ทุกวันนะคะ แต่ว่าก็สายทุกวันนะคะ <laughs> นะคะ ตื่นเช้าเช้า นะคะ บางคนตื่นเช้าแบบนี้ก็ถ้ามีเวลาก็ออกกำลังกายก็ได้ ออกกำลังกายสักนิดนึง สิบนาทีก่อนอาบน้ำนะคะ แต่เราไม่มีเวลาแล้วนะคะ เพราะว่า เราตื่นสายนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เราถนัดออกกำลังกายตอนเย็นมากกว่านะคะ จะได้นอนหลับพักผ่อน ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย